สวัสดีครับพบเจอกับผมนะครับกับเซียนตัวใหญ่ ในช่วงตามล่าหาขุมทรัพย์ นะครับ ก็ พอดี นึกออกได้ว่า ผมยังไม่เคย เล่าเรื่อง ของพระขุนแผนเคลือบนะครับ กู่วัดใหญ่ชัยมงคลจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นะครับ เดี๋ยวจะ พอดีได้ <coughs> พอดีมีตัวอย่างมาให้ดูสักองค์นะฮะนะครับ จะได้นึกภาพออกว่าแบบเนี้ยนะครับพระขุนแผนเคลือบเป็นแบบนี้อะไรประมาณนี้ นะครับเนาะ คือบางครั้งนะฮะนะครับ ผมก็จะพยายามนะครับพยายามหา อะไรมาเล่าให้ฟัง นะครับเกี่ยวกับพระกุต่างๆบ้างอะไรประมาณนี้บ้าง นะครับเนาะพระกุพระอะไรหลายๆอย่าง นะครับเท่าที่จะจะพอหาได้บ้างนะครับ นะฮะ แล้วก็ถ้าพอ มีให้ดูก็จะ หยิบให้ดูพอจะนึกออกว่าอ๋ออย่างนี้เนาะเป็นพระรูปร่างแบบนี้ นะครับ อะไรประมาณนั้น นะก็เลย ก็เลยวันนี้ก็เลยว่าจะมาคุยเรื่องเกี่ยวกับพระขุนแผนให้ฟังสักนิดหนึ่ง นะครับก็คงใช้ เวลาประมาณเท่าเดิมมาแหละนะครับเนาะ นะไหนๆก็ไหนๆละนะครับแต่ก็ การดูพระก็เหมือนเดิมนะครับพิมพ์พระเนื้อพระแล้วก็ธรรมชาติความเก่า นะครับพวกพระเก่าพระกุนะฮะบางครั้งนะครับเราก็อาจจะ ยังพอ ที่เขาเรียกว่าของหลุดของหลงนะฮะอาจจะยังพอมีบ้าง นะครับฉะนั้นนะครับในการเล่นพระเราก็ อย่าไปท้อแท้ครับ นะครับเราก็ต้องเล่นต่อไป สู้ต่อไป นะครับพระที่เขาบอกว่า ดีอย่างนั้นดีอย่างนี้อาจจะไม่ใช่ก็ได้พระที่เขาบอกไม่ดีอย่างนั้นไม่ดีอย่างนี้อาจจะใช่ก็ได้นะครับบางทีมันพูดยากนะ นะครับบางทีมันพูดยากนะฮะฉะนั้นก็เอาที่เราคิดว่าเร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 าเล่นแล้วเราสบายใจ นะครับอ่ะไหนวันนี้ผมตั้งใจจะมา เล่าเกี่ยวกับ ขุนแผนเคลือบ กู่วัดใหญ่ชัยมงคลนะครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยา คือจากความเข้าใจของผมนะ นะครับจากความเข้าใจของผม ขุนแผนเคลือบ กับขุนแผนบ้านกลางเนี่ย นะครับถ้าเราสังเกตให้ดีเนี่ย นะครับขุนแผนบ้านกลางเนี่ยนะครับในการทำเนี่ย นะครับผมเข้าใจว่าขุนแผนบ้านกลางเนี่ย พวกโซนเนื้อพระอะไรเขาจะเขาจะดูหยาบกว่า นะครับขุนแผนเคลือบของของทางวัดใหญ่ชัยมงคลของอยุธยาเนี่ย ดินจะค่อนข้างจะละเอียดกว่า นะครับแต่ก็ แต่ก็สร้างในสมัยพระ นเรศเหมือนกัน นะครับจากประวัติว่าอย่างนั้นนะครับจากประวัติว่าอย่างนั้นแล้วก็ แล้วก็เท่าที่เคยได้ยินมานะผมต้องพูดคำนี้นะครับ นะครับ เท่าที่เคยได้ยินมานะฮะ นะครับ เขาบอกว่าในการสร้างพระขุนแผนเนี่ย ถ้าเป็นขุนแผนทาง ทางของทางโซนบ้านกลางเนี่ย นะครับสันนิษฐานว่าน่าจะน่าจะเป็นการสร้างก่อนไหม เพราะว่า เอ่อ เหมือนกับรีบรีบสร้างนะครับรีบสร้างเพื่อที่จะ ให้เป็น เพื่อที่จะแจกจ่ายทหารนะครับถ้าพูดอย่างนี้ดีกว่า นะครับให้เป็นกำลังใจเป็นขวัญกำลังใจในการสู้รบในการออกรบ นะครับแต่ของทาง ทางกู่วัดวัดใหญ่ นะครับวัดใหญ่พระนครศรีอยุธยาเนี่ย นะครับ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ นะครับถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนี่ก็น่าจะสร้างหลังจากที่ ชนะ <coughs> ชนะศึกแล้วว่างี้ดีกว่า นะครับ เพราะว่าความสวยงามความละเอียดนะครับของ ขององค์พระเนี่ยนะครับขุนแผนทางของอยุธยาเนี่ยดินค่อนข้างจะละเอียดเหมือนกับมีการ เอ่อมีเวลาในการสร้างมากกว่านะครับถ้าเราถ้าเรา ถ้าเราถ้าเราใช้ใช้ใช้สิ่งที่ เราคิดว่า มองมองมองแล้วคิดว่ามันใช่นะ นะครับคือบางทีเราก็ต้องมาลองพินิจพิจารณาลองอ่านจาก ศึกษาอะไรหลายๆอย่าง นะครับ คือ ในการในการบางครั้งเนี่ย นะครับขุนแผนเคลือบวัดใหญ่เนี่ย นะครับถ้าเราถ้าเราดูให้ดีเนี่ยนะครับ ผมผมมองดูน่าจะเป็นการผสมระหว่าง เพราะถ้าดินถ้าดินออกขาวอย่างนี้น่าจะน่าจะมีส่วนผสมของปูนขาวกับดินเหนียวหรือเปล่า นะครับ น่าจะเป็นปูนขาวปูนขาวกับพวกดินเหนียวอะไรประมาณนี้ นะครับ เนาะ ก็เป็นก็เป็นพระเนื้อดินนี่แหละ นะครับก็เป็นพระเนื้อดินนี่แหละแต่มีการ มีการผสมเข้าไป นะครับก็เลยทำให้องค์พระเนี่ยนะครับ สีค่อนข้างที่จะ ออกขาวๆอะไรประมาณนี้แล้วก็ผ่านกรรมวิธีในการเคลือบน้ำยา นะครับการเคลือบน้ำยาพวกนี้ก็เหมือนกับกับพวก เขาเรียกว่าไงพวกทาง พวกที่เขาเคลือบทางพวก พวกสังคโลกหรือเปล่าอะนะครับเนาะน่าจะใช่ นะครับการเคลือบไหพวกโบราณพวกกระเบื้องมุงหลังคาโบสถ์สมัยโบราณอะไรประมาณนี้ นะครับ ก็ถ้าพูดง่ายๆก็ หลังจากที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ ได้ทรงทำยุทธหัตถีกับสมเด็จ พระมหาอุปราชาแม่ทัพใหญ่ของพม่านะครับ แล้วก็ทรงได้รับชัยชนะนะครับพระองค์ก็ได้สร้างพระขุนแผนนี่แหละขึ้น ขึ้นขึ้นมาเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองชัยชนะ นะครับ นะเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองชัยชนะ นะฮะ ก็ สร้างที่วัดใหญ่นี่แหละครับแต่แต่สมัยก่อนเขา เขาเขาไม่ได้เรียกว่าวัดใหญ่ นะครับสมัยก่อนนะครับชื่อเดิมทีเลยนี่คือวัดพญาไท นะครับ ชื่อเดิมทีเลย นะครับแล้วก็ คือเราต้องพูดก่อนว่า วัดใหญ่ชัยมงคลนี่เป็นวัดเก่าแก่สำคัญของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ก็จากการสันนิษฐานเนี่ยนะครับสันนิษฐานนี่ว่าสร้างมาตั้งแต่สมัย สมัยอยุธยานะก่อนการสถาปนากรุงศรีอยุธยานะครับ นะครับเดิมนะฮะเดิมชื่อว่าวัดพญาไทนะครับ จนถึงสมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราชได้สถาปนาวัดพญาไทเป็นที่ประทับ ของพระสังฆราชฝ่ายขวา นะครับ หรือที่เป็นซึ่งเป็นฝ่าย อารันวาสีนะฮะหรือที่เรียกกันว่า ฝ่ายวัดป่าแก้วนะฮะหรือบางทีเขาที่เขาที่เขาเรียกกันว่าวัดป่าแก้ววัดป่าแก้วนั่นแหละ นะครับที่เขาเรียกกันว่าวัดป่าแก้ววัดป่าแก้วนั่นแหละ นะครับฉะนั้นนะฮะ นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องขุนแผนนี่ก็จะจะพูดทั้งทั้งขุนแผนขุนแผนเคลือบแล้วก็ขุนแผนขุนแผนเคลือบยุทธยาแล้วก็ทางขุนแผน ทางขุนแผนบ้านกลางเลยนะครับ ก็ ขุนแผนเคลือบยุทธยานี่ก็สร้างหลังจากที่ได้รับชัยชนะแล้วนะฮะส่วนขุนแผนบ้านกลางเนี่ยนะครับน่าจะสร้างก่อน นะครับน่าจะสร้างก่อนเนาะผมสรุปให้ฟังน่าจะอยู่ประมาณนี้ นะครับเท่าที่เคยศึกษามานะเท่าที่เคยศึกษามานะครับแล้วก็ เอ่อพระขุนแผนเคลือบวัดใหญ่ชัยมงคลเนี่ยนะครับ เป็นพระเครื่องนะฮะถ้าพูดง่ายๆฮะเป็นพระเครื่อง โอ้ถ้าเราถ้าผมจะบอกว่าเป็นอันดับหนึ่งของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเลยนี่ก็ว่าได้นะครับ นะฮะเพราะว่าราคาเล่นหากันนี่ โอ้ นะครับ เขาเล่นหากันแพงนะครับเล่นหากันแพงเนาะ นะครับ ผู้รู้นะครับ ผู้รู้หรือว่า ท่านที่มีความชำนาญนะครับเซียนใหญ่ๆก็ เล่นหากันค่อนข้างที่จะมีราคามาก นะครับสวยงามทั้งพุทธศิลป์อะไรหลายๆอย่าง นะครับพุทธคุณก็เป็นเลิศ นะครับ ก็ถือว่าเป็นพระที่ สร้างแล้วมีความสวยงาม นะครับถือว่าเป็นพระที่สร้างแล้วมีความสวยงาม รูปแบบน่าจะ เขาเรียกว่าไงล่ะ ผมมองก็คล้ายๆกับ เอ่อ พระชินราชไหมนะครับคล้ายๆไหมนะครับ น่าจะประมาณนั้นเนาะ <laughs> ก็มองมองไว้นะฮะนะครับเพราะเพราะมีหลายๆอย่างคล้ายๆกันนะครับ ก็อาจจะเป็น เอารูปแบบของพระพุทธนี่แหละครับมาสร้าง นะครับ ฉะนั้นก็เลยทีนี้ก็เลยเขาเรียกว่าไงล่ะ หลังจากนั้นก็จะมีจริงๆแล้วไม่ได้มีเฉพาะไม่ได้มีเฉพาะของกูวัดใหญ่นะครับหลังจากนั้นก็จะมีการ ปรากฏ นะครับของพระขุนแผนตามกุต่างๆก็มีนะครับไม่ว่าจะเป็นกุโรงเหล้า นะครับกุวัดเชิงท่า กุวัดเอ่อกุบางใหญ่ นะครับ นะก็มีอีกหลายกุ นะครับมีอีกหลายกุนะครับที่เป็นพิมพ์คล้ายๆกันนะครับที่เป็นพิมพ์คล้ายๆกันก็สันนิษฐานว่า สร้างในยุคสมัยเดียวกันไหมนะครับ เนาะแต่ก็ หลักๆก็ที่เล่นหากันมีราคาก็จะเป็นทางโซนของวัดใหญ่ชัยมงคลนี่แหละ นะครับที่เล่นหาก็มีราคาก็จะเป็นทางของโซนวัดใหญ่ชัยมงคล นะครับ ก็ในการ ในการค้นพบ นะครับก็มีการสันนิษฐานนะครับว่าขุนแผน เคลือบเนี่ยนะครับแต่กูออกมาเนี่ยนะครับ ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้า นะครับมีการตั้งแต่กูออกมานะตั้งแต่ในสมัยรัชกาลที่ห้านะฮะ นะครับมีการลักลอบนะครับกุขุด หาสมบัติหลายครั้งนะ ขุดกุว่างั้นเถอะขุดกุหาสมบัติ นะครับจนเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด กรมศิลปากรนะได้ประกาศขึ้นทะเบียนวัดใหญ่ชัยมงคล เป็นโบราณสถานของชาติ นะครับ แล้วก็ปีสองสี่เก้าเก้าพระครูภาวนารังสีนะฮะก็ ท่านก็เป็นผู้บูรณะปฏิสังขรณ์กุฏิศาลานะครับรวมทั้งกุฏิ เพิ่มเติมในบริเวณอุโบสถและวิหารนะครับ กรมศิลป์ก็ได้เข้ามา ขุดเจาะนะครับเพื่อสำรวจโครงสร้างและความแข็งแรงของรากฐานอีกครั้งในปี สองพันห้าร้อย นะครับ แล้วก็การบูรณะ วัดใหญ่เจดีย์วัดใหญ่ในครั้งนี้ก็ได้พบพระขุนแผนเคลือบอีกจำนวนหนึ่ง นะครับพระขุนแผนเนี่ยนะครับ นะครับผมถือว่าเป็นพระที่น่าใช้นะ ไม่ว่าจะเป็นของทาง กูวัดใหญ่เชิงมงคลขุนแผนเคลือบหรือว่าจะเป็นทางของทาง ขุนแผนว่านก่างก็ดี นะครับ พระขุนแผนเนี่ยนะฮะก็คือเป็นทั้งนักรบและนักรักนะฮะฉะนั้นฉะนั้นนะครับเด่นทางไหนเมตตามหานิยมนี่ ไม่เป็นสองรองใครแล้วก็สายเหนียวคงกระพันชาตรีนี่ก็สุดยอด นะครับสุดยอดเหมือนกัน นะครับแล้วก็ขนาดนี้กำลังห้อยเดี่ยวแบบสบายๆเลย นะครับขนาดนี้ห้อยเดี่ยวแบบสบายๆขุนแผนเคลือบเนี่ยฮะจะเขาจะเคลือบเฉพาะด้านหน้าด้านหลังก็จะมีน้ำยาไหลไปบ้าง นะฮะแล้วก็จะมีรอยมือกดมีอะไรก็ว่ากันไป นะครับการที่เขามีอย่างนี้ก็เพื่อที่จะ เขาเรียกว่าไงล่ะ เพื่อที่จะที่เขาเคลือบเนี่ยนะฮะก็ เป็นการรักษาเนื้อพระ นะครับก็ถ้าถ้าแต่ก่อนเนี่ยเขาถือว่าเป็นการเคลือบแบบของจีนนะฮะน้ำยาเคลือบสีทองเนี่ยอะไรประมาณเนี้ย สีทองนะฮะหรือสีสีออก เอ่อ อมเขียวเล็กน้อยอะไรประมาณนี้นะครับเหมือนกับพวกเคลือบ โอ่งมังกร พวกถ้วยชามสังคโลกในสมัยก่อน นะครับแล้วก็เป็นพระกุเดียวที่มีการเคลือบด้วยน้ำยานะฮะนะครับเป็นพระกุเดียว นะครับก็ แล้วก็พิมพ์ ขุนแผนเคลือบวัดใหญ่เนี่ยนะครับ นะก็เขาแบ่งกันออกเป็นสามพิมพ์นะก็จะพิมพ์พิมพ์อกใหญ่ฐานสูง อกใหญ่ฐานเตี้ยแล้วก็ พิมพ์อกเล็กนะครับหรือที่เรียกกันว่าพิมพ์แขนอ่อน พิมพ์อกเล็กก็ หาน้อยกว่าก็เลยทำให้บางทีก็ทำให้ราคาค่อนข้างสูงเหมือนกัน นะครับราคาค่อนข้างสูงเหมือนกัน นะครับแต่อย่างไรแล้วนะฮะนะครับจะพิมพ์อะไรก็ช่างนะครับแล้วก็ ช่วงหลังมาก็จะมีเกจินะครับมีเกจิหลายๆท่านนะครับที่ทำเป็นขุนแผนเคลือบออกมานะครับถ้าเราหาขุนแผนเคลือบวัดใหญ่ไม่ได้แล้วก็หาของเกจิที่สร้างขึ้นมาทีหลังก็ได้ นะครับวันนี้ก็พอดีอยากมาเล่าเกี่ยวกับ ทางขุนแผนเคลือบให้ฟังพอดีผมผมได้มาอยู่องค์หนึ่งอะนะ นะครับได้มาอยู่องค์หนึ่งองค์นี้ก็ใส่ตลับเงินมาเลยนะครับตลับเงินหนาๆเลย ผมก็เลย เออก่อนที่จะ <coughs> ก่อนที่จะไม่อยู่แล้วนะก่อนที่ก่อนที่จะเดี๋ยวบางทีลูกค้า เอาไปอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวก็จะไม่มีตัวอย่างให้ดูนะ ตัวอย่างอยู่ก็เลยเอามาเล่าให้ฟังซะเลย เพราะมีหลายๆท่านถามเกี่ยวกับพระกู่พระเก่าอยากให้เล่าเกี่ยวกับพระกู่พระเก่าอะไรประมาณนี้บ้างนะครับ วันนี้ก็เลย นึกได้ว่าเออเดี๋ยวเล่าขุนแผนเคลือบสักหน่อยดีกว่า นะครับก็ประมาณนี้แหละฮะประมาณนี้ นะครับประมาณนี้ นะครับขุนแผนเคลือบกูวัดใหญ่ นะครับ วัดใหญ่ชัยมงคลนะครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นะแล้วก็พระวัดเอ่อพระนครศรีอยุธยานี่มีพระกุอีกเยอะมากนะครับมีพระกุอีกเยอะมาก นะครับเราลองหาลองใช้ดู นะครับสายเหนียวคงกระพันนี่ไม่เป็นสองรองใครเลย นะครับสุดยอดนะครับพระเอ่อ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานี่ก็เป็นอะไรที่พระเยอะมากจังหวัดหนึ่งเหมือนกัน นะครับอ่ะวันนี้ก็คงเท่านี้ก่อนวันนี้ตั้งใจจะมาเล่าเกี่ยวกับขุนแผนให้ฟัง นะครับก็ ผิดพลาดอย่างไรนะครับเซียนตัวใหญ่นะครับต้องขอโทษขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะฮะ นะครับ ยังไงก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะครับผมฝากด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อๆไป นะครับ คลิปหน้าเจอกับผมใหม่นะครับสุดท้ายนี้นะฮะก็ขอให้ทุกท่านนะฮะสุขภาพดีมีความสุขเจริญรุ่งเรืองหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองทรัพย์สินเงินทอง คลิปนี้เซียนตัวใหญ่ขอตัวลาไปก่อนขอขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ